สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ คุ้มแน่นอน เจอร์เกนคล็อปยกนิ้วชมบอร์ดบริหารหงส์แดงนะครับตัดสินใจถูกคว้าเวียตเสริมทัพเจอร์เกนคล็อปนะครับอดีตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ได้มาชื่นชมการตัดสินใจของบอร์ดบริหารหงส์แดง ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวฟลอเรนเวียตกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมนีมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรที่116ล้านปอนด์ เจอร์เกนคล็อปนะครับได้ยุติเส้นทางการเป็นกุนซือของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ได้เปลี่ยนบทบาทไปรับงานเป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูล และถึงแม้จะออกจากตำแหน่งไปแล้วแต่ความผูกพันที่เขามีต่อหงส์แดงยังคงแน่นแฟ้นอยู่เสมอนะครับ เมื่อเดือนที่ผ่านมาเจอร์เกนคล็อป ยังได้เดินทางกลับมายังแอนฟิลด์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองความสำเร็จในการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นสมัยที่ 20 ของสโมสรและยังคงมีส่วนร่วมกับลิเวอร์พูลในฐานะทูตกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิสโมสรนอกจากนี้เขายังคงติดตามความเคลื่อนไหวในตลาดการขายนักเตะของทีมเก่าของเขาอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการสัญญาล่าสุดกับเวียสซึ่งประกาศอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับขณะเดียวกันการคว้าตัวเพลย์เมคเกอร์ในวัย 22 ปีมาจากเลเวอร์คูเซ่นกลายเป็นการซื้อตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรซึ่งลิเวอร์พูลต้องเอาชนะการแข่งขันอย่างดุเดือดจากหลายสโมสรใหญ่ในยุโรปอาทิแมนเชสเตอร์ซิตี้และไบเยิร์นมิวนิกเพื่อปิดดีลนี้ได้สำเร็จ เจอร์เกนคล็อปกล่าวถึงการเซ็นสัญญากับเวียตว่านี่จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากผมมั่นใจการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมเป็นเรื่องยากมากเมื่อคุณเป็นแชมป์แต่ลิเวอร์พูลก็ทำได้พวกเขาเซ็นสัญญากับฟลอเรนเวียตนักเตะที่มีพรสวรรค์สุดพิเศษผมตั้งตาที่จะเห็นเขาเซ็นสัญญากับทีมด้วยมันยอดเยี่ยมมาก เวียตการเป็นผู้เล่นรายใหม่ที่ 2 ของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเปิดตัวด้วยการเซ็นสัญญา 5 ปีที่ศูนย์ฝึกแอคซ่าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดยจะได้ร่วมงานกับเจมี่ฟิมปงแบ็คขวาชาวดัตช์อดีตเพื่อนร่วมทีมที่เลเวอร์คูเซ่นขณะที่มิลอสเกอร์เกตแบ็คซ้ายของบอร์นมัธก็ใกล้จะย้ายมายังแอนฟิลด์เช่นกัน สำหรับลิเวอร์พูลนะครับหากปิดดีลเคอร์เกตได้แล้วพวกเขาก็จะโฟกัสไปที่การปล่อยนักเตะตัวสำรองอย่างจาเรลคอนซาดาวินเยตและเฟเดริโกเคียซ่าก่อนที่ริชาร์ดฮิลผู้นำการกีฬาจะมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางและกองหน้าเบอร์ 9 เข้ามาร่วมทีมต่อไปนะครับ เพื่อนผมเองฟิมปงเดินเต้นได้ร่วมงานเวียตที่แอนฟิลด์ เจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวาชาวฮอลแลนด์ของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับฟลอเรนเวียตจอมทัพคนใหม่ของพลพรรคหงส์แดงอีกครั้งหลังจากเคยเล่นด้วยกันมาแล้วที่สโมสรเก่าอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ฟิลิปปงและเวียนะครับถือเป็น2ขุนพลตัวหลักของเลเวอร์คูเซ่น ตลอดหลายซีซั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะในปี 2023 ถึง 2024 ที่พวกเขาช่วยให้ทีมของอดีตโค้ชอย่างชาบี อลอนโซคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันแบบไร้พ่ายและคว้าแชมป์เดฟเอโพคาวได้สำเร็จนะครับ ฟิลิปปงในวัย 24 ปีย้ายจากเลเวอร์คูเซ่นมาเล่นกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์ตั้งแต่เดือนก่อนแล้วก่อนที่เวียสในวัย 22 ปีจะย้ายตามมาแบบสดๆร้อนๆซึ่งแบ็คขวาจอมลุยก็รู้สึกยินดีที่จะได้ลงเล่นร่วมกับเพื่อนเก่าอีกครั้งที่แอนฟิลด์ฟิมปงกล่าวว่าการได้ลงเล่นกับฟลอเรนเวียตอีกครั้งจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากโดยเฉพาะการได้ลงเล่นในทีมลิเวอร์พูลด้วยกันผมรู้ว่าฟอร์ทำอะไรให้ลิเวอร์พูลได้บ้างผมรู้ว่าเราทำอะไรให้กับทีมได้บ้างคนคนนี้เป็นผู้เล่นที่พิเศษจริงๆผมรู้ว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้างดังนั้นมันจึงน่าตื่นเต้นมากที่เราจะได้ร่วมงานกันอีกครั้งเมื่อถูกถามว่าอะไรทำให้เขาตัดสินใจย้ายไปยังลิเวอร์พูลนักเตะชาวดัตช์กล่าวเสริมว่าพวกเขาคือลิเวอร์พูลคุณรู้ไหมมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องคิดมากเพราะว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกผมแทบรอไม่ไหวแล้วจะได้เริ่มต้นและเริ่มแข่งขันเพื่อถ้วยรางวัลผมแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะชนะการแข่งขันแล้วสัมผัสบรรยากาศ ฟิมปงและเวียดนะครับจะเข้าแคมป์ปรีซีซั่นกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ในวันที่ 8 กรกฎาคมนี้จากนั้นพวกเขาก็จะลงเล่นในเกมกระชับมิตรนัดแรกกับเปรสตันนอร์ทเอนด์ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังฮ่องกงและญี่ปุ่นเพื่อทัวร์ฤดูร้อนทั้งนี้นะครับลูกทีมของอาร์เนอ สล็อตจะลงเล่นเกมกระชับมิตรอีก 2 นัดที่สนามแอนฟิลด์กับแอตเลติกบิลเบาจากลาลิกาสเปนก่อนที่ฤดูกาล 2025-2026 จะเริ่มต้นขึ้นด้วยเกม Community Shield กับคริสตัลพาเลซในวันที่ 10 สิงหาคมต่อด้วยเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกด้วยการเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธนะครับ แฟนหงเตรียมเฮไม่ใช่แค่เกฮีกูรูเผยหงแดงเตรียมสอยฮาโตลูเคบาเป็นทายาทฟันได้ ลุยส์สติลนะครับนักข่าวคนดังจากเดอะเมลรายงานมาว่าลิเวอร์พูลได้วางตัวจาเรลฮาโตกองหลังดาวรุ่งอาจากอัมสเตอร์ดัมและคาสเตโลลูเคบา เซนเตอร์แบ็กอาบาเลซิกเป็น2เป้าหมายเพื่อเข้ามาทดแทนกัปตันทีมอย่างเวอร์จิล ฟันไดค์ในอนาคต ลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะปล่อยตัวจาเรลคอนซาให้กับเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งทำให้พวกเขาจะเหลือเพียงโจโกเมสเวอร์จิล ฟันไดค์และอิบไรมาโกนาเต้ในตำแหน่งกองหลังตัวกลางและอาร์เนอร์ สล็อตเฮดโค้ชชาวดัตช์ก็ต้องการแนวรับเพิ่มอีกหนึ่งรายเพื่อสู้ศึกในซีซั่นหน้าตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวพัวพันกับมาร์เกฮีอย่างหนักโดยล่าสุดรายงานจากสื่อหลายแห่งอ้างว่ามีการบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันไปแล้วเหลือแค่การตกลงค่าตัวกับพาเลซเท่านั้นแต่ล่าสุดสตีลระบุว่าหงแดงมีเป้าหมายอย่างฮาโตและลูเคบาด้วยเช่นเดียวกันสตีลกล่าวว่าลิเวอร์พูลต้องการกองหลังดาวรุ่งที่จะอยู่กับสโมสรได้นานถึง 10 ปีและจะเป็นทายาทของเวอร์จิล ฟันไดค์คนนั้นคือมาร์เกฮีหรือเปล่าผมคิดว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องรอดู ลิเวอร์พูลต้องการผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้านและผมไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะหันกลับไปลุยในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้หรือปีหน้าเพื่อคว้าตัวจาเรลฮาโตของอาแจกและเวอร์จิล ฟานไดค์ก็เป็นแฟนตัวยงของฮาโต เขาชอบสไตล์การเล่นของฮาโตมากจากที่ผมได้ยินมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ในฮอลแลนด์เขาชื่นชอบฮาโตมากจริงๆเขาคิดว่าฮาโตเป็นนักเตะคนหนุ่มในตำแหน่งแนวรับที่ดีที่สุดของฮอลแลนด์ในรอบหลายปีดังนั้นเราจึงควรจับตาดูเขาเอาไว้บางทีมันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้หรืออาจจะเป็นปีหน้านอกจากนี้สตีลนะครับได้พูดถึงลูเคบ้าในวัย 22 ปีด้วยว่าลูเคบ้าของไลป์ซิกอาจเป็นคนที่น่าจับตามองผมรู้ชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลจับตาดูเขาอยู่ผมได้ยินมาว่าลิเวอร์พูลส่งแมวมองไปดูเกมของไลป์ซิกหลายครั้งแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาเขาอาจเป็นคนหนึ่งที่น่าจับตามองในแง่ของการที่ลิเวอร์พูลพยายามดึงกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดในตลาดมาร่วมทีมสตีลกล่าวทิ้งท้าย ด่วนหงแดงเนื้อหอมโอซิเมนร้องขอซบแอนฟิลด์ปัดเงินล้านซาอุนาโปลีเปิดทางสะดวก ดาวยิงฟอร์มประการวิกเตอร์โอซิเมนระเบิดฟอร์มโหดซัดไป 37 ประตูจากทั้งหมด 41 นัดกับกาลาตาสลาย ข่าวใหญ่สะเทือนตลาดนักเตะวิกเตอร์โอซิเมนนะครับยอดกองหน้าฟอร์มเดือดชาวไนจีเรียได้ส่งสัญญาณชัดเจนว่าต้องการย้ายมาล่าตะข่ายในถิ่นแอนฟิลด์หลังปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากลีกซาอุดิอาระเบียทำให้หงแดงลิเวอร์พูลกลายเป็นถึงหนึ่งที่จะคว้าลายเซ็นของเขาไปครอบครองในช่วงซัมเมอร์นี้ทันทีนะครับดาวยิงในวัย 26 ปีนะครับเพิ่งสร้างผลงานระดับ masterpiece ระหว่างการยืมตัวกับกาลาตาสลายโดยถล่มประตูไปถึง 37 ลูกจากการลงเล่นเพียง 41 นัด พาทีมคว้าดับเบิลแชมป์ในตุรกีได้อย่างยิ่งใหญ่แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ตกต่ำกับสโมสรแม่นาโปลีทำให้การย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แทบจะเป็นที่แน่นอนแล้ว ตามการรายงานจากสปอร์ตมีเดียเซ็ตนะครับโอซิมเฮนได้ตัดสินใจครั้งสำคัญด้วยการปฏิเสธข้อเสนอค่าเหนื่อยสูงถึง 35 ล้านยูโรต่อฤดูกาลจากอัลอิลานเพื่อมุ่งมั่นหาความสำเร็จในเส้นทางอาชีพขาแข้ง สถานการณ์ยิ่งเข้าทางลิเวอร์พูลมากขึ้นไปอีกเมื่อมีรายงานว่าออริเลเดรอเรนติสประธานสโมสรนาโปลีผู้เขี้ยวลากดินไม่ได้มีความตั้งใจที่จะขายนักเตะกุศกันให้กับยูเวนตุสคู่แข่งร่วมลีกโดยเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นเงื่อนไขค่าสัญญาที่ระบุไว้ 75 ล้านยูโรจะมีผลบังคับใช้กับสโมสรจากต่างประเทศเท่านั้นซึ่งเป็นการปิดประตูใส่หน้าคู่แข่งในประเทศและเปิดทางสะดวกให้กับลิเวอร์พูลโดยตรง แหล่งข่าวระบุนะครับว่าตอนนี้นาโปลีกำลังเอาใจช่วยให้ดีลกับลิเวอร์พูลเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุดและข่าวดียิ่งไปกว่านั้นก็คือความต้องการค่าเหนื่อยของโอซิมเฮนก็ลดลงอย่างมากเพื่อให้การย้ายทีมครั้งนี้เกิดขึ้นจริง นี่คือโอกาสทองที่หาได้ยากเมื่อทุกปัจจัยเป็นใจให้กับลิเวอร์พูลทั้งนักเตะที่ต้องการย้ายมาสโมสรต้นสังกัดก็พร้อมที่จะขายให้และเงื่อนไขสัญญาที่เอื้อประโยชน์อย่างเต็มที่หากหงแดงไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้ว ไขปริศนาทำไมเวียสแข้งประวัติศาสตร์หงแดงเปิดตัวในชุดเก่าไร้เบอร์เผยเบื้องหลังสัญญาไนกี้อาดิดาส ภาพสุดช็อกนะครับฟลอเรนเวียตกับเจมี่ฟิมปงสองแข้งใหม่ป้ายแดงเปิดตัวกับลิเวอร์พูลในชุดแข่งขันไนกี้ฤดูกาลเก่าไม่ใช่อาดิดาสสปอนเซอร์ใหม่ภาพการเปิดตัวฟลอเรนเวียตนักเตะค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรลิเวอร์พูลและเจมี่ฟิมปงในชุดแข่งขันไนกี้ฤดูกาล 2024-2025 ได้สร้างความประหลาดใจและการตั้งคำถามมากมายให้กับแฟนบอลทั่วโลกนะครับ ทำไมการเซ็นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์ถึงเกิดขึ้นในชุดแข่งเก่าและทำไมยังไม่มีการประกาศเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการวันนี้เราจะมาไขทุกข้อสงสัยกันนะครับ ปมสัญญาไนกี้มรดกตกทอดจากยุคโควิด สาเหตุหลักนะครับของปรากฏการณ์นี้คือเงื่อนไขในสัญญาที่ลิเวอร์พูลมีกับไนกี้สปอนเซอร์ชุดแข่งขันรายปัจจุบันซึ่งยังไม่สิ้นสุดลงจนกว่าจะถึงวันที่ 1 สิงหาคมปี 2568 นั่นทำให้ในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลยังไม่มีสิทธิ์นำชุดแข่งขันสปอนเซอร์รายใหม่อย่าง Adidas มาใช้ในกิจกรรมทางการใดๆได้เลย เงื่อนงำที่น่าสนใจคือทำไมสัญญาถึงสิ้นสุดในวันดังกล่าวคำตอบต้องย้อนกลับไปถึงวิกฤตโควิด -19 ที่ทำให้ฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ต้องยืดเยื้อจบช้ากว่าปกติส่งผลกระทบโดยตรงต่อวันเริ่มต้นสัญญาของไนกี้ที่เข้ามารับช่วงต่อจากนิวบาลานซ์และผลกระทบนั้นก็ได้ส่งต่อมายังวันสิ้นสุดสัญญาในอีก 5 ปีให้หลังนั่นเอง กลยุทธ์เบอร์เสื้อปกป้องสปอนเซอร์ใหม่ ส่วนปริศนาเรื่องเบอร์เสื้อที่ยังไม่มีการประกาศนั้นแหล่งข่าวเชื่อว่าเป็นกลยุทธ์แยบยลของสโมสรเพื่อป้องกันไม่ให้แฟนบอลรีบไปซื้อเสื้อแข่งขันไนกี้รุ่นเก่ามาสกรีนชื่อและเบอร์ของนักเตะใหม่เป็นการรักษายอดขายและให้เกียรติอาดิดาสที่กำลังจะเปิดตัวชุดแข่งขันใหม่ล่าสุดในวันที่ 1 สิงหาคมนี้ซึ่งเมื่อถึงวันนั้นแฟนๆจะสามารถสั่งซื้อเสื้อใหม่พร้อมชื่อของเวียตและฟิมปงได้ทันที อย่างไรก็ตามสถานการณ์นี้ได้สร้างความสับสนเล็กน้อยเนื่องจากลิเวอร์พูลมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง pre-season ถึง 3 นัดก่อนวันที่ 1 สิงหาคมซึ่งนั่นหมายความว่านักเตะใหม่จะต้องลงเล่นในชุดไนกี้รุ่นเก่าและน่าจะมีการใช้เบอร์เสื้อชั่วคราวไปก่อนดังนั้นแฟนบอลเดอะค็อปจึงต้องอดทนรออีกไม่นานการรอคอยครั้งนี้จะสิ้นสุดลงในวันที่ 1 สิงหาคมซึ่งเราจะได้เห็น2สตาร์ดังในชุดแข่งขันอาดิดาสใหม่เอี่ยมพร้อมเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการที่ทุกคนรอคอยนะครับ บิ๊กดิวสะเทือนพรีเมียร์ลีกลือสนั่นสุดยอดกองหน้าของโลกโอซิมเฮนจ่อซบแชมป์เก่าลิเวอร์พูลหลังมีข่าวหารือส่วนตัว ข่าวใหญ่สั่นสะเทือนแอนฟิลด์นะครับกระแสข่าวหนาหูวิกเตอร์โอซิมเฮนอาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในแนวรุกของหงส์แดง หลังจากสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาลแรกของอาร์เนอร์ สล็อตลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าเสริมความแข็งแกร่งอย่างไม่หยุดยั้งล่าสุดมีกระแสข่าวลือสะพัดว่าหงส์แดงกำลังวางแผนสร้างบิ๊กดีลเขย่าตลาดด้วยการทาบทามวิกเตอร์โอซิมเฮนหนึ่งในสุดยอดกองหน้าของโลกมาร่วมทีมและมีรายงานว่าชื่อของเขาถูกหยิบยกมาหารือกันเป็นการส่วนตัวภายในสโมสรแล้วอเล็กครุกนะครับผู้สื่อข่าวจากท็อปสปอร์ตอ้างอิงข้อมูลจาก TBR Football และ Give Me Sport ต่อย้ำกระแสข่าวดังกล่าวโดยระบุว่าเขามีความรู้สึกว่าดาวยิงทีมชาติไนจีเรียจะย้ายมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน วิกเตอร์โอซิมเฮนเป็นนักเตะที่น่าสนใจเขาปฏิเสธการย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียผมแค่มีความรู้สึกว่าเขาอาจลงเอยที่พรีเมียร์ลีกครูซกล่าว ข้อมูลสำคัญที่ทำให้ข่าวนี้มีน้ำหนักมากขึ้นคือการที่โอซิมเฮนซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงระหว่างการเล่นแบบยืมตัวกับกาลาตาสลายโดยยิงในลีกได้ 26 ประตูได้ตัดสินใจปฏิเสธข้อเสนอมหาศาลจากลีกซาอุเพื่ออยู่ค้าแข้งในยุโรปต่อไปโดยมีลีกอังกฤษเป็นจุดหมายปลายทางในฝัน การเคลื่อนไหวครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนของดาร์วิน นูนเยสซึ่งยังคงประสบปัญหาฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอหากดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยต้องย้ายออกจากทีม การหาตัวแทนที่ดีกว่าโอซิมเฮนนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ หากนี้เกิดขึ้นจริงนะครับจะถือเป็นการปิดดีลตลาดการนักเตะที่สุดยอดของลิเวอร์พูลหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเพิ่งคว้าตัว2ดาวดังจากเลเวอร์คูเซ่นอย่างเจมี่ฟิมปงและฟลอเรนเวียตเมื่อเสริมทัพการมาของโอซิมเฮนไม่เพียงแต่จะเป็นการเสริมทัพที่น่าตื่นตาตื่นใจแต่ยังเป็นการตอกย้ำถึงความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูลในการป้องกันแชมป์และไล่ล่าความสำเร็จต่อไปในยุคของอาร์เนอร์ สล็อตแฟนบอลต้องจับตาดีลนี้อย่างไม่กระพริบตา เรียบร้อยอีซักตัดสินใจแล้วนะครับหลังมีข่าวกับลิเวอร์พูล ด่วนอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับดาวยิงของนิวคาสเซิลตัดสินใจแล้วหลังมีข่าวกับหงส์แดงลิเวอร์พูล เดลี่เทเลกราฟนะครับรายงานมาว่าอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้มีข่าวได้รับความสนใจจากหงส์แดงลิเวอร์พูล ก็ตามนะครับ สำหรับอิซักโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงซัดไป 23 ลูกในพรีเมียร์ลีกรวมแล้วยิงไปถึง 27 ประตูรวมทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยช่วยให้นิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราบาวคัพและคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จทำให้มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลโดยเชื่อว่านิวคาสเซิลต้องการค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดระบุว่านิวคาสเซิลยังไม่รับข้อเสนอที่ยื่นเข้ามาเพื่อขอซื้อตัวอีซักอย่างเป็นทางการเลยขณะที่ตัวนักเตะเองก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าจะค้าแข้งอยู่กับต้นสังกัดปัจจุบันต่อไปในฤดูกาล 2025-2026 ที่จะมาถึงนี้และที่สำคัญเขาเหลือสัญญากับสาลิกาดงจนถึงปี 2028 ซึ่งนิวคาสเซิลเองก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบปล่อยตัวเขาออกจากทีมหากไม่รับข้อเสนอตามที่ต้องการนะครับ เจอราร์ดเลือกราฟาคล็อปสล็อตยอดกุนซือ สตีเวนเจอราร์ดนะครับกองกลางที่ดีที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูล ที่เดินทางมา meeting and greet กับแฟนบอลชาวไทยพร้อมจัดทีมในดวงใจของตนเอง อดีตกองกลางระดับตำนานผู้เฉิดฉายตลอดกาลอย่างสตีเวนเจอราร์ดมาพบปะแฟนๆที่ประเทศไทยโดยในช่วงก่อนที่เจอราร์ดจะแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆซื้อตั๋วเข้างานแล้วยังได้ให้สัมภาษณ์แบบสบายๆเกี่ยวกับการมาเยือนประเทศไทยว่าเขาตื่นเต้นมากเพราะไม่ได้มาเมืองไทยบ่อยเท่าไหร่นักและได้เห็นการต้อนรับของแฟนๆตั้งแต่สนามบินก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นไปอีกขอบคุณทุกการต้อนรับอย่างอบอุ่นของแฟนบอลชาวไทยที่มีให้ เมื่อพิธีกรได้ให้เจอราร์ดจัด 11 ผู้เล่นในดวงใจโดยอดีตแข้งทีมชาติอังกฤษได้เลือกทั้งซามิฮูเปียดิมาฮามัน ชาบีอลอนโซเฟอร์นันโด ตอเรส หลุยส์ ซัวเรส และไมเคิลโอเว่นส่วนจะให้ใครเป็นกุนซือทีมชุดนี้เจอราร์ดตอบว่าเลือกยากจริงๆเพราะตัวเองนั้นชื่นชอบผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลทุกคนเลย อยากได้ทั้งราฟาเอล เบนิเตส เยอร์เกน คล็อปและอาร์เนอ สล็อตกลุ่มทีมนี้ทั้ง3คนซึ่งนอกจากช่วงสัมภาษณ์บนเวทีเจอราร์ดก็มีการเปิดโอกาสให้แก่แฟนบอลในงานนั้นยกมือถามคำถามเจอราร์ดด้วยตนเองด้วยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าอบอุ่นจริงๆนะฮะไม่ถือเนื้อถือตัวเลยนะครับอบอุ่นมากสุดๆนะครับส่วนแอดมินก็เป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ชื่นชอบลิเวอร์พูลเพราะสตีเวนเจอราร์ดเลยล่ะครับอยู่บ้านนี่มีแต่รูปเล่าครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 22 มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ